สวัสดีค่ะ พบกับผู้สาวไทยบ้านนะคะ วันนี้เราจะพามาดูเห็ดนะคะ เข้ามาแล้วก็เริ่มเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของแวนที่จะพาเรื่องราวดีๆคลิปดีๆของแวนนะคะ แวนตัดเห็ดรดน้ำเห็ดเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน เห็ดหนึ่งเห็ดกังอองนะคะ หนึ่งสองก้อนนะคะสามก้อนนะคะสี่ก้อนห้าก้อนหกก้อน เจ็ดก้อน นะคะ แปดเก้า 10 10ก้อนนะคะ ตอนเย็นถึงจะเก็บได้นะคะอันนี้สอง สามก้อนนี้ถึงจะเก็บได้นะคะ สวยไหมคะทุกคนเห็ดของเรา ตอนเย็นถึงจะเก็บได้นะคะ ตอนเย็นเราจะไม่เก็บ นี่นะคะเห็ดของเรานะคะ ที่เราตัดไปแล้วนะคะ เราโดนรดน้ำไปแล้ว กำลังออก รดน้ำออกไปแล้ว เรารดทุกวัน เก็บทุกวัน แบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันก็จะออกให้เราแบบนี้ ออกแบบนี้แล้วก็มาเป็นแบบนี้ แล้วก็มาค่อยเป็นแบบนี้ นะคะ เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเชื้อเห็ดของเราจะหมด เหมือนก้อนนี้ เหมือนก้อนนี้นะคะ ทุกคนก้อนนี้น่าจะหมดแล้วนะคะ ก้อนนี้น่าจะหมดแล้ว จะเป็นแบบนี้ ถ้าเชื้อเห็ดหมดแล้ว เห็ดจะไม่ออก ให้เราได้เก็บ อันนี้คือเชื้อเห็ดหมดแล้ว เราก็เอาไปใส่ ที่ต้นไม้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็ซื้อมาปลูกใหม่ได้ นี่แหละค่ะ การตัดเห็ด การรดน้ำเห็ด ที่ดอกเห็ดกว่าจะโต ให้เราได้รับประทานให้เราได้ขาย มันก็นานนะคะ แวนก็ขอจบคลิป การพามาดูเห็ดเพียงเท่านี้นะคะ รอดูคลิปต่อไปของแวนได้เลยนะคะ ว่าแวนจะพามาทำอะไรนะคะ บ๊ายบายค่ะ